รายการนี้เหมาะสำหรับทุกคน ใครเกรียนออกไป ใครชอบก็ขอให้กดไลค์กับซับนะครับ
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ย
นี่บ้านใครเนี่ย
โอ้โหแบบโล่งโคตรอะดูเตียงดิ
บ้านหลังนั้น
<laughs> มีอยู่อันเดียวดูบ้านดิ
นะฮะพี่ให้ไปอันหนึ่งครับปิ๊บ เอาเฮียปิ๊บ ไอ้สัตว์ไม่ให้ไม่ได้วะไว้ตรงนั้น
ไป
เอาโห
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
โอ้ปิ๊บ
อะไรมึง
กูไม่ได้โดครับกูให้ฟักทองครับ
แตงครับแตงแตง
โอ้โห โอ้โหโซล่าชิบหายแล้วกูโดนแน่ โอ้โหในบ้านใหม่คุณเหรอครับคุณ OS Master
เราครับคอกช็อปครับของ
โอ้โห รู้สึกคุณจะสนใจชอบมากกว่าบ้านตัวเองนะครับ
ผมจะเอาของมาแลกครับผมจะเอาของมาแลกผมจะเอาของ
ไปแป๊บนึงครับออกไปก่อนครับออกไปก่อนครับ
ดูบ้านดิอย่าง ก็
ดูครับไปดูบ้านคุณยองครับไปดูบ้านคุณยองครับ
ดูดิ บ้านอย่างแบบว่ากลัวขโมยมากอะติดไว้เลยอะ
โอ้โหกูโดแม่ง
โดป้ายวะ
ไม่แหลกว่ะเฮียไม่มีอะไรโดเลยโอ้กูได้แม่งหมดเลย
คุณโดบังคินผมขอตอบแทนคุณนะ คุณ
ครับ
อยู่ไหนแล้วโดบังคิน โดบังคิน
โดบังคิ
เอานี่ไป
เสร็จกูไอ้สัส
ส่งเงินครูไป นั่นไง คุณชอบกินเป็นชีวิตจิตใจ
โอ้เย่ แอปเปิล
เฮ้ย
เดี๋ยวครับเข้าไปดูบ้าน OS Master ครับแล้วคุณจะพบกับความจริงครับ
<laughs>
เข้าไปครับ
โอ้โหต้นไม้โตเป็นกอบเป็นกำอ่ะ
เฮ้ยใครก็ได้เข้าไปดูบ้าน OS Master ที
ผมไม่ว่าง ตัดไม้อยู่
ผมก็ไม่ว่างตัดไม้อยู่
ไอ้สัส
นี่อัน นี้ผมไม่ได้เลียนแบบนะครับผมตัดไม้จริง
เฮ้ย คุณ เจมส์
อะไรครับ
เตียงกู
โดคิงครับโดคิง
มามา
อุ้ยไอ้สัส
โอ้ใจเย็นใจเย็นเอาเตียง
นะครับ ถ้าเกิดอยากจะแลกนะครับผมขออะไรวะอะไรดีวะเฮีย อะไรดีวะ
ขอโดวาคิงสักหนึ่งรอบ
ขออะไรดีวะ ขอเยอะอะไรก่อนทุย
ครับมา
ผมขออะไรดีวะที่บ้านกูยังไม่มีเนี่ย
เอามา
อุ้ย กูขอป้ายหน่อยครับ จะสัตว์หรือ
โอเคครับโอเคครับยอป้ายป้ายป้าย
ขอป้ายครับบ้านกูยังไม่มีป้ายครับบ้านกูจน
จะทำให้ฮะ
อย่าจกโชว์ฮ่าฮ่า
โอเคอันครับ
ป้ายครับป้ายอันเดียวพอครับ
เฮ้ยจะมืดแล้วนะครับ
กำลังนะ
รู้แล้วครับไม่ต้องบอก แต่บอกหน่อยก็ได้ผมไม่ว่า
นะครับป้ายครับป้าย
เตียงมา
ครับเตียงอยู่ในนู้นแล้วครับเอาไปเอาเองครับ
เฮ้ยผมเอาของมาแลก คุณมีฐานตัก
ผมต้องการเหล็กจำนวนหนึ่งแค่ 2 อันแค่นั้นเอง
<laughs>
เอาอะไรครับ
ขอเหล็ก
โอ้เฮ้ยผมขอแลกเอ้ยคุณมีฐานไหม
มีครับ
ขอคบเพลิงขอคบเพลิง
คบเพลิงมาแลกกับผมดีกว่ามา
แกนครับโอเคครับ
เฮ้ยคบเพลิง
ก็เพิ่มแรกกับผมก็ได้ครับผมมีฐานด้วย
คบเพลิง
ผมเยอะครับ
ซ้ำ
คบเพลิงผมเอา 10 อันแลกกับสเต็ก1อันกับขวานไม้
ผมมีฐานครับ
ผมไม่คุ้มครับ
เอาอะไรล่ะครับ
ไม่คุ้มไม่แลกไม่แหกไม่คุ้ม
แล้วเอาอะไรล่ะครับ
เอา10 อันใช่ไหมครับ
โอ้เย่แอปเปิล
10อันนี้ต้องแลกอะไรครับ
10 อันต้องเอาครบ เดี๋ยวคิดก่อนครับ
เอา cobblestone ไป5อัน
เอาไม้มาแลก10 อันต่อครบโพงต่อหนึ่งอัน
โอ้โห
อู้
เวอร์ไปแล้วเฮ้ยมาแลกกับพี่ดีกว่าขอแอปเปิลอันแลกกับมาแลกกับ
ผมไป
cobblestone หนึ่งอัน ขอแอปเปิลอันพอ
แม่งหนีเลยเลย
แอปเปิลสองอันแอปเปิลสองอันกับ cobblestone หนึ่งเอ้ยกับไอ้ torch หนึ่งอัน
คุณเริ่มจะเข้านอนหรือยังครับหรือว่าคุณจะ ออกไปโดบาคิน
I want the apple โอ้ apple
ผมจะไป
apple apple
Final Countdown นะ
โอเคครับ กูโดแอปเปิลมาได้หลายต้นแล้ว
ผมต้องการทรายไปทำกระเจี๊ยบ
เฮ้ยเดี๋ยวผมไปขุดให้เอาไหม ใครพูดเมื่อกี้จะเอาไปทำกระจก
ผมขุดทรายแล้วครับไม่ต้องแล้วผมช่วยเหลือตัวเองได้นะ
ใครจะไปโดบาคิงกับผมครับ
โดอะไรครับ จะไปโดอะไรครับ
โดบาคิง
เออดูอะไร
ไปโดเนื้อไปโดเนื้อนะครับไป
เอา
บ้านใครครับ โดเนื้อบ้านใครครับ
ไม่ได้ไปโดเนื้อบ้านใครครับแต่หมายถึงว่าผมจะ
อ๋อไปข้างนี้โอเคไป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 ด้วยไปด้วย
ไปดูบังยิงดูบังยิง
ที่ไหนครับ ที่ไหนล่ะ เอาตามไม่ทัน
โอ้โหบ้านมันนี่แบบไม่ต้องขุดอะไรเลยนะ
สะทุนมาก
ถุนแบบเอาข้าวกินได้
วันสะทุนแดกนะไปไปโยโกะเร็ว
กระถุน
ยืนนิ่ง
นี่นะครับนี่คือวังเวงวังเวง
ไหน แล้วไหนล่ะ
ป่าช้านะ
ปักวัด
เฮ้ยรอด้วยจะไปโอ้จะไป
ครับนี่คือ
survival ด้วยอ่ะฮะ
ใช่เดี๋ยวเราต้องรอเพื่อนครับเราจะไปอยู่ที่จุดหน้า NPC นะครับเอ้ยจะมาบ้านผมไอ้ภูอีก
อ้าวโอ้โห
นะครับ ผมนะฮะคุณน้องน้องผมตีผมก็ต้องตีด้วยครับทีหนึ่ง
โอ้โหยาครับจะตายครับเหลือสองหลอดครับคุณค่าใช้ครับแอปเปิลหนึ่งลูกครับ
อุ้ย ผมว่าคุณ
อะไร
เย้โอ้เย่
อุ้ยมีชุดผมว่าคุณเสกนะ
มันเสกไม่เสกมัน
ไม่ได้เสกครับเอาจากบัวครับ
โดวัวไง มันโดวัว
อุ้ยขอเนื้อวัวหนะครับเนื้อวัว
เอา
แอปเปิล10 อันครับต่อเนื้อวัวหนึ่งอันเนื้อวัวย่างอัน
โอ้โห
เอาย่างไหมครับ
ไอ้นั่นผมเจอศัตรูแล้วไปเลยคุณโดบังคิง
โอ้เย่ creeper
โดบังคิง โดบังคิงมุดเข้ามามุดมาสิ
มามูสมาซีโอโยโกะไป
ว่าอะไร
กูไม่ไป
เอ้ย
อุ้ยใครดันใครดัน
ตกใจตรงนี้
บึ้ม
ใครดันวะเมื่อกี้
เกิดเป็นโกโก้นะ
กูโคครันกูมาโดดินอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้เ
ใครมาดันครับเมื่อกี้ผมอยาก
ตอนเก็บตอน
ดี๋ยวกูไอ้สัตว์
รู้
โอ้ย
ไปไหนอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมโอ้ยจะตายแล้ว
ใค รดันใครดันโดเขาเฟิงโดเขาเฟิง
เฮ้ยขอเพิ่มกูไอ้สัตว์
กู <laughs> รอ
ของผม
เอาไป2 อัน
โอ้โหซอมบี้ใกล้บ้านอ่าฮะไปแล้ว
เฮ้ยถ้าสมมติคุณเป็น
กูเข้าบ้านนอน
NPC อ่ะคุณเสกของได้
เข้าบ้านนอนเข้า บ้านนอนเข้าบ้านนอนเข้าบ้านนอน
เฮ้ยเข้าบ้านนอนเข้าไปนอนเข้าไปนอน
นอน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 
NPC ไปนอน
ข้าจะตามหลอนเจ้า
นอน นอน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 
ผมนอนจริงๆนะ
นอนดีเลยเว้ย
กำลังนอนอยู่ โอเคนอนแล้วนอนแล้ว
ผมไม่มีเตียงผมจะนอนไงครับเนี่ย
เอา
เฮ้ยเอาของผมไหมผมมีอยู่อันนึง
เร็วนอนนอนนอน
ริวคุณบูวิงออกมาหน้าบ้านผม
ไหนวะ
บ้านคฤหาสน์ใหญ่ๆครับ
นี่ไงโอเค เอานี้เอานี้ไปเอานี้ไป
ยังมา thank you
ผมรวยผมรวยบอกแล้วผมรวยอ่าน
ใครทำอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
นอนได้แล้วนอนได้แล้วนอนได้แล้ว
นอนนอนเดี๋ยวขอวางเตียง
นอนเร็ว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 กูนอนหลับมานานแล้วเนี่ย
เฮ้ยเอาไหมแต่ละวันอะต้องมี shop หนึ่งครั้งเอาไหมเอาไหมเอาไหม
คือชอบอะไรครับ
shop แบบเอามาของมาแลกอะ
เออเอาดิเอาดิเอาดิ
มันจะเหมือน
ผมนี่แหละ
เหมือน Killing Floor เหมือน
RPG
Killing Floor
เดี๋ยวครับมันมี monster ใกล้ๆบ้านครับนอนไม่ได้
เฮ้ยนอนดีไอ้สัตว์เร็ว
เฮ้ยเอออ่าฮะ
นอน
นอน
มา
เฮ้ยใครยังไม่นอนวะ
เดี๋ยวครับ มันมี monster เกิดใกล้บ้านครับยังนอนไม่ได้
คุณออกครับคุณออกครับคุณออกเลย
เคลียร์แล้วครับเคลียร์แล้วครับผมเคลียร์ monster
เคยนอนเลยครับเร็วครับ
นอนแล้วครับ
เฮ้ยมี monster อยู่
เห็นไหมครับมันจะนอนไม่ได้ครับ
ใครหาเรื่องวะนอนไม่ได้เลย
นอนครับ
ออกแล้วออก
มึงเหรอไอ้ซอมบี้
นอน นอน
มึงจะโดนยิงโดนยิง
นอน
นอนเลยครับ
มึงเข้ามามุมาสิ
นอนมุดมาสิว่าอะไรก็บอก
ว่าอะไร ก็บู
เดี๋ยวเวลาแล้ว
กูจะตายแล้วนะ กูจะตายแล้วเหลือหนึ่งชีวิต
เร็ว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 ดิ
เฮ้ยยังไม่นอนเนี่ย
เฮ้ยนอนดิ
โอ้
เฮ้ยช่วยผมด้วยผมเหลือหัวใจนิดเดียว
อ้อมากูไปช่วงละ
โอ้โหมัน พอผมนอนมันไม่นอนพอมันนอนผมก็ไม่นอน
อุ้ยอุ้ย ซอมบี้สองอันซอมบี้สองตัว
เออ
เออเช้าละไอ้สัส
ทำเสร็จ ค่อยชั่ว
ไอ้เหี้ยมันโดไอ้นี่กูไปหมดเนี่ยนาตอบี้กู
เฮ้ย เอาไปเอาไปเอาไป
เอามา
มีอันเดียวเนี่ย
มึงโดนเนื้อกูไปหมดไอ้สัสเดี๋ยวโดน
อะไรไม่ได้โดน
เฮ้ยใครก็ได้มาฆ่าผมดีมาคิวผมทีเหลือหนึ่งชีวิตไม่ชอบ
ดู โอเคครับแปะ ไปแม่เสียงคิวผมโอ้ดอกไม้โดดอกไม้โดดอกไม้
นะครับเราต้องใช้
นะครับเราต้องมาโดดอกไม้กันนะครับโดดอกไม้โดดอกไม้ โอ้เพียบเลยโอ้โหขอบคุณจริงๆคุณบูวิง
มันมาเปิดกล่องโดดอกไม้
ไม่ใช่หน้าบ้านกูนะ
โอ้ยโอ้โห creeper skeleton อ่าฮะมาเต็มเลย ตูสู้ไม่ไหวอ่ะ
เฮ้ยผมเจอ jungle อะ
โอ้ ดูแล้ว ตอนนั้นที่ไปทัศนศึกษาเข้าค่ายอะไรเนี่ยเข้าค่ายพระบุตรอ่ะ เปิดหนังให้ดู โดนยิง
อะไรนะเปิดหนังให้ดู
อ๋อ
บอกอัพโดนอะไรวะ
ไม่น่าพูดเลย
โดนอะไรวะ
เปิดเท่งหน่งจีวรบิน ตายเลยอ่ะ
แล้วคุณโดนอะไร
เซิร์ฟแหลกมากเลยอ่ะไอ้เหี้ย
คุณไม่น่าจะพูดเลยตายทันที
อู้
พระเจ้าโจ
หลังกูเลยอ่ะ
อ่าฮะ skeleton
มันบึ้มหลังกูเลยอ่ะ
ก็ขอยืมกล่องซ่อมหน่อยนะ
เรา ไม่โดนบึ้มหลังเลยเราโดนเต็มหน้าเลยอะ
ตายเลยอ่ะ
โดนมันยิงโดนมันยิง
มาเข้ามามุสมาสิว่าอะไรโอ้เดี๋ยวเวลาแล้วต่อยมัน
อะไร ปล่อยมัน
จะร้องกันตามมันทำไมวะ
พอมึงตายแล้วปล่อยมัน
วะวะ
เอ้ยตอนนี้ผมสับสนวุ่นวายโอเคเจอบ้านแล้ว
สับสนวุ่นวาย
คุย
หันไปหาเธอไม่เจอเมื่อไร
หันไปหาเธอไม่เจอผู้ใด
เมื่อเธอมาจากฉันไป
เมื่อเธอมาจากฉันไป
ยืนมองคนตูด
มันใช่เวลาร้องเพลงไหมนะ
ไม่เป็นเช่นเคย
เคย
เห็นคนน้อย
ฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อน
เมื่อ ตา
ฆ่าพวกอินดี้
เหมือน กับ
ฆ่าพวกอินดี้
เธอ
และอินดี้
โอ้
ใช่อินดี้
ไอ้บูวิงไอ้บูวิง
พาราดอกไม่ใช่อินดี้
รู้แล้วรู้แล้ว
ใครว่าพาราดอกอินดี้เป็นอินดี้กูจะต่อยมัน
เฮ้ยผมชอบพาราดอกจะตาย
แล้วเมื่อกี้ยังบอกเลยพาราดอกอินดี้
เออก็
มันโม้นี่หว่า
กูหลอก
ไม่ใช่อินดี้นะครับ ผมต้องบอกไว้เพราะว่าพาราดอกเนี่ยอุ้ย พาราดอกเขาล็อกนะฮะ
พาราดอกเขาไปเล่นสกากระโดดชิคแข้งชิคขาเขาเล่นสกาหรือว่าเลเกะ
ไม่ใช่ ฟังเพลงอ่าน
สรุปเขาก็เล่นทั้งสองอย่างนะทั้งเลเก้ทั้งสกา
เฮ้ยพาราดอกเขาเล่นเลเก้ด้วยเหรอ
เขาเล่นฮะไม่เคยเห็นเขาตีกลองฮะ กูงงครับงงครับ
กูเงียบเลย
เงียบเลยโอ้โหดันเจียนนะ
โอ้โห โคมันดีอย่างนี้นี่เอง โอ้โห
อุปากไปชิคเก้น
หยับหน่อยน้องโคอ่ะทุย
อ๋อทาน
รู้สึกว่ากูพาหื่นอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวเวลาแล้วต่อยมัน
เดี๋ยวเวลาแล้วคิงวาโด
โดคินโดคินมาเขามาสุสมา
ป้อคิงหยังป้อคิงหยังสกรรมบ่ห้องเหรอ
บอกจะ บอก สัก บอก
ดูเวียโซ
เก่าแล้ว
เฮ้ยยา
คือกลับเฮ้ย
เฮ้ยมันไม่ใช่แล้ววิ่ง ขึ้นรถกู
ข้าวเจริญแล้วข้าวเจริญแล้วโดข้าวโดข้าว
เฮ้ยเข้ากู
กูหรอก
ไอ้สัสมาไอ้เหี้ยมาเจอกับกูตัวตัวดีกว่า
ก็ได้ก็ได้เอาคุณโดบางคิงอยู่ไหนครับ
เฮ้ยเดี๋ยวผมกำลังขุด dungeon อยู่อย่าเพิ่ง เจอทองแล้ว
ทางนั้นผมอุ้ย
ผมเจอ
เฮ้ย
iron ผมเจอ iron อันหนึ่งแล้วก็เจอถ่านอันหนึ่ง
ใจมอน ใจมอน
เจอถ่านหลายอัน
โดคิงโดคิงมาเขามามุสมา ว่าอะไร
คุณบูวิงคุณบูวิงผมมีสินค้าใหม่
อะไร
ต้นยานะครับคุณจะเอาอะไรมาแลก
อยู่นี่ครับ คุณเอาถ่านไหมครับ
เอาครับ
โอ้ทานผมมีเต็มเลยต้อง 25อัน
เออ งั้นคุณมีข้าวกี่อันครับ
ข้าวสาสองครับเดี๋ยวไปเอาเองครับสามอัน
เออผมไม่เอาแล้วครับไป
เฮ้ยข้าวผม
แลกขนมปังหนึ่งอันดิ
ผมไม่แลกนะครับขอ sorry ด้วยนะ
ลองดิ แลกขนมปังหนึ่งอัน
อุ้ยผมเจอแอปเปิ้ล
ชิง
เฮ้ยคุณโดบางคิง
อ้าว
จำไม่ได้
ผมปล่อยข้าวไว้ตรงที่เดิมนะ
ถ้าเกิดใครเอาข้าวไปนะ
ผมปล่อยข้าวไว้ที่เดิมแล้ว
จะไอรอนที่ฆ่าชีวิตเจ้า นะครับบูยเขากลัวจนออกไปเลยนะ
เปล่าครับมันหล่นครับ เดี๋ยวปัด
โอเคกูแดกหมดแล้วไอรอน
เย้ เย้เย้เย้ เฮ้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  ฮู้ฮู้ฮู้ ว้าฮ่าฮ่าฮ่าวิฮิฮิ
อีพง
เอา หามาก่อน
แล้วคุณจะทีพีไปหาบูวีทำไมมันไม่สมจริง
เอาเหรอ
ใช่นี่คือการ
ครับใคร
เนี่ยใน Minecraft แบบสมจริงที่สุดนะครับ
แล้วใครทีวีมาหาผมอะ
iOS
ผมนี่แหละผมลงมา
นะครับ โดจริงโดจริง
เฮ้ยใครผมแลกแอปเปิลกับ
เชิญ
ผมขอเป็นคนทำ quest แล้วกันตอนนี้วันนี้ผัดกัน
โอ้ข้าว
คุณ OS แล้วก็ผม
ไปครับออกไปข้างหลังครับออกไปข้างหลัง ไปข้างหน้าครับไปข้างหน้าอันนี้
ข้าวซอรี่
คุณมีไม้ไหมครับมีแพ็คมี wooden plank นะครับขอ
ใครต้องการ iron ไหมครับใครต้องการ
ผมครับผมต้องการ iron อันหนึ่งครับ
18 อัน
ผมต้องการอะไรรอดครับ
แอปเปิล10 อันต่อ iron 1 อันครับ
ผมให้เนื้อหมูคนหนึ่งอะเอาดิ
โอ้โห
เอ้ยผมขอคุยกับโอ๊ตมาสเตอร์ก่อนคุณโอ๊ตมาสเตอร์คุณโอ๊ตมาสเตอร์
เอา เริ่มสองอัน สอง
ครับ
คุณมี wooden plank 19 อันไหมครับ
นี่ครับ
โอ้ผมมี wood หลายอันเลยครับ
เอ้ย 18ผมเอา18แลกกับแอปเปิลกับเนื้อครับ
ไอ้ผมมี wood ประมาณ
มึงออกมาได้ยังไอ้สัส
ผมมี wood 5 อันคุณจะแลกไหมครับ
เอาเลยเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยโยโก้มึงออกมาได้ยังกู
ยัง
เอาอะไรครับ
ดาบ iron รออยู่เนี่ย
เออผมต้องการเนื้อครับแลกกับ wood 5 อันนะไหมครับ
อยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้น
มาได้ยัง
เฮ้ย
อยู่ตรงนู้น
เรียงคนครับต่อแถวต่อแถวต่อแถว
เฮ้ยหลบดิ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยโยโกออกไปดิ
แซงคิวละมึงแซงละมึงแซงคิวละเร็ว
โอ้ย
โยโกะซื้อเสร็จยังเร็ว
ยังโอเคครับ
โอเคครับ
เอาผมแลกอันนี้แล้วเอาอันนั้นมา18อัน
อันนี้ครับ
เอาไม้มา18อัน
อันนี้ก็ปิดไว้เฮ้ย
แอปเปิลกับอันนี้
เปิดเอากะ
ได้5อันอยู่เลย6อันแล้ว
เปิดหาพ่อกะ ปิด
เฮ้ยใครเป็นคนแย่งไม้ผมไป เฮ้ยเอาไม้ผมมาอีก9อัน
เอาไปทวงกัน
อีก9อัน
เจอต่อยด้วยครับเจอต่อยด้วยครับ
เอา สามอันเอาไปหมดละ
โอเคขอบคุณครับ
โอเคครับเอ้าเฮ้ยแสงเลย
มา
เอาเลยครับ
ขอเฮ้ยกูก่อน
คุณกูวิ่งออกไปครับ
ไอขอกูขอมีเนื้อกี่อัน
มี31ครับ
ฮะ
31
ผมขอ เนื้อสักเท่าไหร่ดีอะ iron ห้า
สองอัน
ฮะ
สองอัน
อะไรวะไอ้เหี้ย iron ห้าอัน
เอา iron มา
เฮ้ย iron ห้าอันงั้นเอา iron ไปสองอัน
ทุบเฮ้ยบูวิงบูวิงมานี่บูวิง
โอ้โห
บูวิง
นี่ไปนี่ไปเอานี่ไป
เฮ้ย
ออกก่อนออกก่อนกู
เฮ้ย
โดบังคิงโดบัง
วิ่งออกก่อน
วิ่ง
คิง
ออกก่อนออกก่อน
ไอ้สัตว์ อ่ะเอาเนื้อไปสาม
เฮ้ยเฮ้ยบูวิงบูวิงตามนี้บูวิงตามนี้บูวิง
เฮ้ยเสียงหลอนอะไรไหมครับอะไร
เร็ว
บูวิงบูวิงบูวิง
แป๊บนึงแป๊บนึง
โอเคมาเสร็จกูไอ้สัตว์ไปละ
เอ้ยไม้ผมเอามา
โดบังคิงโดบังคิง
เอามา โดคิง คุณครับคุณหย่องครับ
เฮ้ยได้ iron มาจากไหนไม่รู้
ผมต้องการแลก wood ห้าแลก wood 5อันครับขอเนื้อสัก3ชิ้นได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
wood 5อันแลกอะไรได้บ้างครับ
บูทห้าอัน บูทห้าอันแรกกันไม่ได้ ได้เนื้อหนึ่งอันครับบูทห้า
เฮ้ย
เอาไป wood 5อัน
ทาน ห้าอันแรกอะไรได้มั่ง
เฮ้ยฐาน5อันมาแลกกับผมแลก
ครับ
iron
เอ้ยเอามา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 
เอาฐานมาก่อน
เฮ้ยไอเดี๋ยวไอ้น้ำมันโด ได้บู
ไม่โดเหรอครับ
ไปไป
เอาเร็วเอาเร็ว
เอาไปห้าอันอ่ะ
ผมก็อยู่แบบอิสระนะฮะ
โอเคเอาไป
ผมมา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 โอเคครับ ผมแลก wood ผมเอา wooden plank 4อันแลกกับ wooden plank 8อัน
ไม่ได้ครับไปเลยครับ
แพ้
ดังนั้นเอาฐานไปด้วยฐาน
เฮ้ย cobblestone 64อันแรกแล้วได้มั่ง
3อันกับ wooden plank 4อัน
เฮ้ย cobblestone 64อันแรกแล้วได้มั่ง
ไม่ได้ฮะอ๋อ
คอนเนื้อ
แลกบูทยันแลกบูทยัน
แลก wood อันเดียวก็ได้ เฮ้ยไม่ใช่แลก wood เอา wooden plank มา18เพราะผมให้ฐานคุณไปแล้ว
เฮ้ย ตูขอ
คุณครับ
เฮ้ยตูขอ cobblestone 64อันแรก wood 10อันได้ปะ
cobblestone กี่อันครับ
64อัน
แลกกับ
wood 10อัน
นี่คือ
บูท10 อัน
ไอ้ wood 10อันมาเอาที่ผมก็ได้ครับผมมีตั้ง
การ
โอเคมา
ไปครับ
64 64กับ
cobblestone 64อันมา
มาเอา cobblestone มา
64อันเอาไปละ
ต้องการเลย ผมให้13เลยของแถม
thank you เชี่ย wood ไม่ใช่ wood plank ไอ้สัส
เอาเหรอเอาคืนไป64อัน เอา
ยัง
เวลเดอร์เพลงมา13 เจ๊โปยทำไมวะ
แป๊บหนึ่งพี่ cast อยู่พี่ cast อยู่
โอ้โหได้19เลยเว้ย
กูแถม
เรียนแบบ
เฮ้ยของ
อ้าว
wood ด้วย
ร้านหักไปไหนวะ ใครยกร้านหนีแล้ววะกลับบ้านไปอย่างนี้
ยกละ
เดี๋ยวดีครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับตัดไม้อยู่ครับ
แม่ง <laughs> ต้องการ cobblestone 64อัน
เอาละ
ผมกลับไปดูร้านคุณครับว่าคุณจะกลับ
การโดกินกันเทป
เจ๊แม่ง
<laughs> ไม่ใช่เหรอฮะเขาโม้อย่าไปเชื่อ
เอาแลกอะไรนะครับแลกอะไรนะคุณเจมส์
cobblestone 64 อันขอแลกกับ wood 10 อัน
โอเคครับได้ครับ
โอเคครับ cobblestone 64 อันเอาไป
แลกโค้ดเท่าไหร่
wood 10 อัน
แลกโค้ด10 อันเอาไปครับ
<laughs> โคตรคุ้มอ่ะ
cobblestone นะครับ
คุ้มมาก
โอเคครับ
Thank you guys.
อ้าวเขาด่าคุณไก่ยอมด้วยอะ Thank you guys.
Thank you guys.
งงครับคุณหยองงงมันด่าตอนไหนวะ
นี่ครับเขาสตันไป4 วิครับ
<laughs> โหนานขนาดนั้นเลยเหรอ
โอเคจะ survivor หรือจะนอนครับ
แล้ว
ผมว่านอนดีกว่านะ
up to me ฮะ
ผมว่านอน
up to me ฮะ
ผมว่านอนดีกว่า
up to me ฮะ
นอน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 เลย
ผมไม่นอนนะ
ผมไม่นอนเหมือนกัน
นอนคืนนี้ผมจะไปยาราไนกา
แน่จริงคุณเข้ามาครับคุณไม่เห็นผมหรอกครับ
อ่าฮะ ผมจะยาราไนกาด้วยดาบเหล็กนะครับ
เชิญครับเชิญเชิญ
โอ้โหมันท้า
กูอยากบอกว่ากูเห็นชื่อมึงนะครับ
คนไหนก็ไม่เอาแล้วจะนอนจะนอนจะนอนแล้ว
ยาราไนกา
ไม่
แล้วดินที่มึงวางมันก็ยังไม่ได้เปลี่ยนสีเป็นหญ้าเลยนะครับ
เฮ้ยคุณเจมมานี่หน่อยคุณเจม
คุณนอนแล้ว
คุณเจม เจ้าตายแน่
อะไรยาราไนกา
เออลิกา เฮ้ยคุณตามผมมาตามผมมา
อะไรอะไร
คุณตามมาตรงลาวาผมจะใช้สำนึกผิดนะครับ
ครับสรุปผิด
ผมจะใช้สติปัญญาและความรู้ทั้งหมด
สำนึกผิด
ผมจะใช้สติปัญญาแล้วก็ความกล้าหาญสักนิดหนึ่ง
รับ
ครับเดี๋ยวแคสเกม แป๊บนึงสองคลิป
เอาโยโกะคุณ
หลับ
ตกเราทำไมครับเป็นแล้ว
เขาไปว่าเราอะครับ เขา
เขาไปลงมา
สำนึกผิดครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
My gosh
เอาลาวาเป็นบ่อประหารไง
เอาเรามาเป็นตัวประหาร
บ่อประหารบ่อประหารเร็วนอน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 
โอเคโอเคนอนก็นอน
ผมนอนไม่ได้ครับ
นอนนี่ ไม่นอนไม่นอนผมเอาดาบเหล็กไปยาลานาก้าโอ้
นอนแล้วนอนแล้วนอนแล้ว
ปรับศูนย์วะไอ้สัส
เอาไม่อยากได้เหรอ
กูอยากครับโอ้
อันนี้ก็ได้
จะปรับทำเหี้ยเลย
<laughs> ก็ไม่ชอบอ่ะ
ศูนย์เลยศูนย์เลย
เออ
800ครับ800
อุ้ยโอเคเปิดแล้ว
ปรับ 1,000
ปรับกูปรับเองก็ได้สัก
ดูคิงดูคิงมันก็มามุมา
เย้วู้ฮู้
อุ้ยโดไฟผมไม่เลิก โยโกะยาจกโยไฟ
<laughs>
โอ้ดูแม่ง
โดกินโด
เฮ้ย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 
มาคุมามุสมาสิ
เฮ้ย
ว่าอะไรก็พูด
โอ้พี่ตัน
เวลาแล้วปล่อยมา โดเตียง
มันคือเอ้ยอย่าผมนอนแล้วนะเมื่อกี้
โดกล่อง ปุ๊บติดกู
เฮ้ยอย่า
ไปแล้วอุ้ย
นี่อย่าเอามา
หนี
เอามาเอามาชิคเก้นเอามา
อุ้ยเฮ้ยกู ช่วยหน่อยซิล หนี
เอิ่ม
เฮ้ยเอากระจกผมมาเอากล่องเอาดอกไม้มาให้หมด
part 2จบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ
กูคือ หน่วยซิล